วันนี้จริงๆก็เป็นวัน Kick off ที่จวนผู้ว่าการจังหวัดยโสธรนะฮะจริงๆท่านว่าราชการจังหวัด ท่านเก่าเนี่ยท่านปลูกไว้แล้วล่ะนะฮะ เพียงแต่พอปลูกแล้วท่านก็เอาไปบริโภคของท่านนะมันก็หมดไปบ้างบางส่วนบางส่วนก็ยังเหลืออยู่ ก็เลยร่วมกับทาง ท่านพนักงานจังหวัดนะฮะ กับทาง กลุ่มโคกหนองดาเนี่ยมาช่วยกันปลูกเสริมนะฮะเพื่อที่จะ ใช้เป็นวัสดุในการ ปรุงอาหาร สำหรับจวนผู้ว่านะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันเยอะนะฮะ หัวหน้าส่วนหรือว่าทางพี่น้องข้าราชการหรือใครก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะมาเอาได้ครับจวนเปิดตลอดนะนะฮะ เปิดตลอดเพราะว่า จวนก็คือที่สาธารณะที่หนึ่งอ่ะที่ผู้ว่ามาพักอาศัยแต่ว่าทุกคนก็เข้ามาที่จะ มาพูดมาคุยหรือมาทำอะไรได้ก็เชิญชวนพี่น้องชาวยโสธรโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนฮะข้าราชการขอให้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนมีที่มีบ้านหรือมีอะไรก็แล้วแต่ปลูกผักกินเองเลยนะจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ท่านแต่ถ้ามันเหลือกินเหลือใช้ก็แบ่งปันเพื่อนบ้านได้นะฮะแบ่งปันหลังบ้านแบ่งปันข้างบ้านนะไม่ต้องให้เข้ามาปีนเอาก็ได้ให้เขายื่นยื่นข้ามรั้วก็ได้นะฮะหรือว่าทางนี้มีผลผู้คนรักกันเลยเหมือนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านได้ได้พูดไว้นะฮะแต่ทางนี้มีผล ผู้คนรักกันก็ยากหน่อยเพราะเป็นทางสาธารณะนะฮะการปลูกการอะไรก็อาจจะ ไม่สะดวกสำหรับคนที่จะดูแลแต่ถ้าบ้านนี้มีรักปลูกพันธุ์เองท่านทำเถอะ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวยโสธร สร้างถังขยะเปียกไว้ในบ้านหน่อยนะฮะบางทีเศษอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นขยะเปียกเรามาทิ้งอยู่ใน ถังที่เราเตรียมไว้ หมักไปหมักมาก็เป็นปุ๋ยได้เอามาใช้งานได้ดีกว่าเราไปทิ้งข้างนอกข้างนอกซึ่งทำให้การกำจัดขยะของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันยากลำบากก็เชิญชวนฮะ หนึ่งบ้านนี้มีรักปลูกพันธุ์เองสอง ถังขยะเปียกนะฮะเพื่อลดภาวะโลกร้อนนะฮะต้องขอบคุณทางส่วนราชการนะที่มาช่วยกัน
การพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน